แต่ปัญหาทุกอย่างกำลังจะหมดไป ขอต้อนรับ
อย่ารู้สึกท้อกับการออกกำลังกาย แต่จงเอาชนะมันด้วยการลงมือทำค่ะ
การออกกำลังกาย ไม่ได้คิดแค่ตัวเรานะครับ แต่เราคิดถึงคนที่เรารักด้วย มาร่วมกันออกกำลังกายกันนะครับ ขอบคุณครับ
ออกกำลังกายวันไหนก็ดีที่สุดค่ะ
สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้มาช่วยกันทำแล้ว
การออกกำลังกายนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นการเสียเวลา แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อสุขภาพที่ดี ไม่มีโอกาสขาดทุนครับ ผลตอบแทนที่ได้นั้นคือสุขภาพที่ดีครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมออกกำลังกายครับ เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ ให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อตัวท่านเองและครอบครัวครับ ขอบคุณครับ